คาน้ำมันกันหน่อยไหม อย่าตกใจ
ราคาน้ำมัน
น้ำมันไทยยังไม่ขึ้น
<laughs> น้ำมันดิบในตลาดโลกค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
เพิ่มขึ้นเห็นบอกว่าสูงสุดในรอบกว่า เจ็ด ปีเลยนะคะ น้ำมันดิบเบรนท์พุ่งขึ้น หกสิบเก้า เซนต์ไปอยู่ที่ เก้าสิบจุดศูนย์สาม ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ แต่ว่าระหว่างการซื้อขายเมื่อวานนี้เนี่ยพุ่งไปถึง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์นะคะ สูงที่สุดนับตั้งแต่ตุลาคมของปี สองพันสิบสี่
ครับ
ส่วนน้ำมันดิบสหรัฐเวสต์เท็กซัสเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ยี่สิบเอ็ด เซนต์ไปอยู่ที่ แปดสิบหกจุดแปดสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แล้วระหว่างการซื้อขายเมื่อวานนี้เวสต์เท็กซัสพุ่งสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีนะคะไปอยู่ที่
โอ้โห
แปดสิบแปดจุดแปดสี่ ดอลลาร์
ระหว่างซื้อขาย
ระหว่างซื้อขายใช่ค่ะ แต่สุดท้ายปิดไปก็แบบนี้นะคะ
อืม อืม
เห็นบอกว่ามันมาจากภาวะตึงตัวของอุปทานด้านพลังงานเนี่ยค่ะ ก็คือการผลิตทำให้ราคาน้ำมันมันดีดตัวต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ หก แล้ว
อืม
น้ำมันดิบเบรนท์พุ่งไปถึง หกจุดเก้าสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นที่ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม
โอ้นี่เป็นคือการขาขึ้นยาว
ใช่ค่ะ
อืม
นักลงทุนก็ยังมองอีกนะคะว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกกับชาติพันธมิตรหรือที่เรียกว่า โอเปก พลัส
อืม
น่าจะยังคงยึดมั่นตามข้อตกลงเดิมในการประชุมสัปดาห์หน้าค่ะ
อืมอืมอืม